น้ำยาสีฟ้าเนี่ย นี่ผม off ไว้ off โรงงานไว้ เพราะว่าน้ำยาสีฟ้าเนี่ยต้องการชิปสีแดง แล้วชิปสีแดงเนี่ย ทำได้น้อยมาก เพราะว่า ซึ่งชิปสีเขียวเนี่ยมาน้อยมาก ทำให้ สีแดงเนี่ยออกน้อยเหมือนกัน เพราะว่าเราลาก ไอชิปสีเขียวจะไว้ทำสำหรับทำน้ำยาสีเขียว ฉะนั้นเราจะไม่ใช้มันละ เราจะผลิตตรงนี้เอง ดังนั้น ผม ทำไว้ระดับหนึ่งแล้ว ก็คือ ผลิต ผมเอาทองแดงมาทำเป็นขดลวด ทองแดง แล้วก็คราวนี้ ก็ ทำเหล็ก เอาเหล็กมาเข้าเตาเผาให้เป็นเหล็กแผ่น อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จยังไว โอเค แล้วก็กล้องอินฟราเรดต่อเลย 50 แป๊บเดียวได้ ผม research อินฟราเรดเสร็จแล้ว เป้าหมายหลักถัดไปเลยคือ นี่ คือตามชื่อเลย nuclear power โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เราแค่โรงไฟฟ้าก่อน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ สร้างไอ้นี่ อันนี้คือแผ่น อะไร คอนกรีต นี่คือแผ่นคอนกรีต เสร็จปุ๊บ มาต่อที่นี่ คราวนี้สีแดงเราก็จะสร้างได้มากขึ้น สีฟ้าเรา ก็จะสร้างได้มากขึ้นตามไปด้วย ก็มาเปิด โอเค ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำอันดับต่อไปเลย คือดูได้จาก อาณาเขตเราเริ่มเต็มแล้ว พออาณาเขตเราเริ่มเต็มแล้วเนี่ย สิ่งที่จะทำต่อไปคือการขยายอาณาเขต การจะขยายอาณาเขตออกไปข้างนอก เป็นไปได้สองแบบก็คือเราต่อ ดิน ถมดินไปตรงนี้ไปเกาะนี้ แล้วมาตั้งป้อมไว้ตรงนี้ หรือ เราบุกมาตรงนี้เลย แล้วมาตั้งป้อมไว้ตรงนี้ตรงเดียว คาดว่าตรงนี้น่าจะยังไม่มีมอนอยู่ ไม่แน่ใจ ฉะนั้นเราต้อง อันแรกเลย เราต้อง อัปเกรดตัวเราหน่อย เราต้องอัปเกรด นี่ผม research เกราะมาแล้ว 3 แบบ ซึ่งเกราะแบบหลังสุดนี่แหละ เป็นเกราะที่ดีที่สุดเสมอ ไม่ต้องคิดมาก พอเราถอดเกราะออก ช่องสล็อตหาย พอเราใส่เกราะเพิ่ม สล็อตเพิ่มมา อันนี้ add ได้ 50% แล้วก็คือในตัวเกราะเราเนี่ย เราสามารถ add ของเข้าไปในตัวเกราะเราได้ด้วย เพื่อเพิ่ม ศักยภาพในการต่อสู้ของเรา และเพิ่มอีกหลายๆอย่าง คราวนี้ เราก็สร้างตัวอินฟราเรดขึ้นมา กล้องอินฟราเรดไว้สำหรับมองกลางคืน คราวนี้ แต่กลางคืนกลางวันไม่มีผลกับเราแล้ว เพราะว่าเราเห็นหมด ไม่ต้องสร้างไฟด้วยซ้ำไป กดคลิกขวาปุ๊บ เราใส่กล้องอินฟราเรดเข้าไป จุ๊บ ปุ๊บ กล้องอินฟราเรด กดดูที่กล้องอินฟราเรด เราจะเห็นว่า มันมี electric ก็คือไฟฟ้า ไฟฟ้ามันศูนย์อยู่ มันใช้ 10 กิโลวัตต์ เราจำเป็นจะต้องสร้าง ตัว สร้างกระแสไฟฟ้าแบบพกพา ซึ่ง ตัวสร้างกระแสไฟฟ้าแบบพกพาเนี่ย คือจะมา วิจัยกล้องอินฟราเรดได้ จะต้องวิจัยตัว หรือจริงๆคือโซลาร์เซลล์แบบพกพานั่นแหละ เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่าตอนกลางคืนแล้ว แต่เรายังมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่า กล้องเราไม่ทำงาน เพราะไม่มีไฟฟ้า เราใส่ add ไฟฟ้าเข้าไป ขึ้นไป กดคลิกขวาที่เกาะ แบตสำรองใส่เข้าไป แบตสำรองมันจะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ มีอยู่ 1% โอเค กดคลิกขวาที่ กดแผนที่ ลากแผนที่มา ตรงจุดที่ต้องการ แล้วกดคลิกขวา กดไอคอน มาร์กไว้ได้ว่าจุดนี้เราจะ ทำอะไร ป้อมปืน นี่คือป้อมปืน คือจุด mark เนี่ย สำคัญไว้สำหรับเราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเราจำไม่ได้ว่าตรงไหนสำหรับสร้างอะไร เนี่ยกลางคืนแล้ว ดูดิ ไฟพอปะ โอ้ ไฟพอ สว่างขึ้นมาทันที นี่ตอนนี้มืดอยู่นะเนี่ย ตอนนี้มืดอยู่ เห็นเลยว่ารอบล่าง รอบข้างมืด เข้ามาซอยตันทำไมเนี่ย แต่ตัวเราสว่างไสว เพราะเรามีกล้องอินฟราเรด จะเห็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่รอบข้างที่ไม่มีไฟ